พอพูดเรื่อง audit มีตำนานเล่าขานต่อๆกันมา จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ถึงความยุ่งยากวุ่นวายของกระบวนการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร คำถามสุดสยองของเหล่า auditor มันน่ากลัวพอๆกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้องค์กรเราเกิดความรักและสามัคคี พร้อมใจกันเคลียร์เอกสารจนดึกจนดื่นเที่ยงคืนก็ไม่ยอมกลับบ้าน ตำแหน่งผู้ควบคุมเอกสารจึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผู้คนในองค์กรเป็นอย่างมาก นั่นเป็นเพราะคุณยังไม่รู้เรื่องนี้ เมื่อ A คือข้อกำหนดของระบบมาตรฐาน ที่องค์กรจะต้องเรียนรู้ และ B จะต้องนำไปประยุกต์ใช้ภายในองค์กร C จะต้องนำเรื่องที่เราประยุกต์ใช้ไปปฏิบัติให้ครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุด เมื่อ A เท่ากับ B B เท่ากับ C C เท่ากับ A ตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวก็คือ A ไม่เท่ากับ B B ไม่เท่ากับ C C ไม่เท่ากับ A เมื่อจุดปฏิบัติงานไม่ได้นำเอกสารที่ประยุกต์ใช้มาปฏิบัติ เอกสารที่นำมาประยุกต์ใช้ยังคงถูกเก็บไว้อย่างสวยงามในแฟ้มของผู้ควบคุมเอกสาร องค์กรจึงต้องอยู่กับความหวาดกลัวการ audit ไม่ว่าจะเป็นจากลูกค้าหรือจากผู้ตรวจประเมินภายนอก เรามาทำให้ความกลัวนั้นหายไป โดยมือปราบที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญมากกว่า ยี่สิบ ปี ลงทะเบียนมาเรียนกับเราค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าความกลัวเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเอง